ถ้าจุดจุดเช็คอินใหม่คือเป็นความรู้สึกแบบจริง ๆ ก็แอบดีใจแล้วก็กึ่งกดดัน เพราะว่าสมมติถ้ามีเบอร์ใหญ่
อืม
ๆ มาอีก เราจะเล่นมุกอะไรอีกวะ จะใส่อะไรเข้าไปในพอมันจะชอบแฝงความเป็นแบบความเหนือความ
อ่า
อืม
ไทยเข้าไปอยู่ในนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับสำหรับมอสนะไม่ยากเลยเพราะว่ามอสเป็นคนชอบไปเรื่อยเกี่ยวกับการแปลคำศัพท์ของฝรั่งอยู่แล้ว เพราะว่าเราพูดภาษาอังกฤษไม่เก่งแต่เราจะชอบแบบเอออไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย
ยากตรงที่เราเล่นมุกแล้วเขาบางทีเขาอาจจะไม่ get
ไม่ get
เขาไม่ get
ด้วยคนละ culture กันอะไรเงี้ยแต่ว่าก็พยายามเล่นอยู่ดี
อ่าอ่า
เล่นมาร์คต้วนหลุดไปเลยเขาหันไปขำหลายรอบมาก
เขาก็กัดกลับมาไม่ได้เหมือนกันนะ เออ
เออ
อืม
มาร์คต้วนน่ารักแล้วก็เส้นตื้นเนาะเขาขำที่ไม่แน่ใจว่าเขาเขาขำหยกพี่หรือเขาหันไปเจอหรือเปล่าตลอด
เอา ขำนะ
อ่ะเขาหันมาอย่างนี้ตลอดเวลา
เลยอ่ะ ใช่ค่ะพี่เชื่อไหมว่าเกาหลีที่มาสามคนอ่ะง่ายหมดเลย ไม่มีแก้เลย
อืม
ล่าสุดน้องโมเน่กับน้องโซไปเปิดบริษัทแล้วออกแล้วงงมากยังไม่เห็นมาลาออกเลย
ส่งกระแสจิต ใช่ใช่
เขา request
น้องเรียกเอ งโหพี่อยากจะบอกน้องพี่อยากจะบอกน้องโมเน่ว่าเงินแค่ห้าบาทมันคือจุดเริ่มต้นลูกเราต้องทุกคนต้องมีจุดเริ่มต้นเงินเดือนมันต้องค่อยๆพัฒนาอย่าไปเอาห้าแสนเลยเออ
พูดร้อยห้า
ให้มันเอาห้าบาทก่อน
ห้าบาทก่อนค่อยๆไต่ไปเราจะได้รู้ค่าของเงิน
แต่นี่จะแต่มาจะไปต่างชาติยังต้องไปเช็คอินของเราเลยมันมันรู้สึกไงเขาติดต่อมายังไงกระบวนการของคุณมาร์ค
อุ้ย กระบวนการเริ่มจากของน้องแฮชานก่อนครับน้องแฮชานนี่เหมือนจะเป็นแบบทางเอเจนซี่ที่เขาจัดคอนเสิร์ตแล้วเขาแจ้งมาว่าแบบว่าเออทางเราสนใจอยากให้คุณมอสมาสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ย เออเขาเหมือนแบบเขามีการเอาช่องหลาย ๆ ช่องนะครับเออส่งไปให้ทางทางค่ายมั้งเลือกก่อนประมาณนี้แล้วเขาก็จะมีเลือกมาประมาณสามช่องที่เข้าไปก็เป็นเราแล้วเราก็ถามไมค์ว่าแบบไมค์อยากไปอยากไปอยากไปไหมงานนี้อะไรเงี้ยไมค์บอกว่าพี่มอสต้องไปอะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจแบบตอบตบปากรับคำไป
รู้สึกยังไงเรากลายเป็นจุดเช็คอินใหม่
ดีใจมากเลยครับแบบเอออันนี้มันถ้าจุดจุดเช็คอินใหม่คือเป็นความรู้สึกแบบ
มันดี
จริง ๆ ก็แอบดีใจแล้วก็กึ่งกดดัน เพราะว่าสมมติถ้ามีเบอร์ใหญ่
อืม
ๆ มาอีก เราจะเล่นมุกอะไรอีกวะเราจะแบบ จะใส่อะไรเข้าไปในพอมันจะชอบแฝงความเป็นแบบความเหนือความ
เออ
อ่า
อืม
ไทยเข้าไปอยู่ในนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับให้มันดูแบบเข้าถึงคนแบบ
อ่ะล่าสุดก็
อ่ะเออแล้วแล้วการแล้วการสื่อสารมันยากไหมอ่ะเพราะว่าเขาเป็นเกาหลีเขาแค่มีล่ามแต่เราจะต้อง
เจ บีเนาะ
คือสำหรับมอสนะไม่ยากเลยเพราะว่ามอสเป็นคนชอบไปเรื่อยเกี่ยวกับการแปลคำศัพท์ของฝรั่งอยู่แล้วเพราะว่าเราพูดภาษาอังกฤษไม่เก่งแต่เราจะชอบแบบเอออไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยคิดว่าแบบน่าจะสบายสบาย
แต่ว่าจะยากตรงที่เราเล่นมุกแล้วเขาบางทีเขาอาจจะไม่ get
ไม่ get
เขาไม่ get
ด้วยคนละ culture กันอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
อืม
แต่ว่าก็พยายามเล่นอยู่ดี
เล่นเล่น
ให้เขาแบบ
แต่อย่างมาร์คต้วนเขาก็หลุดไปเลยนะ
ใช
เขาก็
มาร์คต้วน
่
กัดกลับมาไม่ได้เหมือนกันนะ
หลุดไปเลยเขาหันไปขำหลายรอบมาก
เออ
เออ
เขาเป็นยังไงบ้างกับมาร์คต้วน
มาร์คมาร์คต้วนน่ารักแล้วก็เขาเส้นตื้นเนาะเขา
อืม
เอาหยุดเขินนี้สิ
ขำ พี่ไม่แน่ใจว่าเขาเขาขำประโยคพี่หรือเขาหันไปเจอใครอะไรอย่างเงี้ย
ขำนะ
หรือเปล่าเพราะว่า
เจอเจอมา
เขาจะเขาจะขำแบบขำตลอดเลยอ่ะ
อ่ะเขาหันมาอย่างนี้ตลอดเวลา
ใช่เขาหันอย่างนั้นตลอดเลยอ่ะ
เออแล้วมันกดดันในการ
เออนะ
ตอนนั้นมายเขามองหน้ามายปะก่อนเขาจะขำ
ไปอยู่ข้างหน้า
มาอยู่ข้างหลัง
ไปอยู่ข้างหลัง
มาอยู่ฝั่งนี้แต่เขาหันไปฝั่งนี้
อุ้ย
อ๋อเออแต่กล้องมันฟลิปไงไม่รู้ว่าแบบ
เออ อ่า
เขาขำอะไร
หันใครหรือเปล่า
หรือเขาเห็นหน้าหนูเองเนี่ยแหละเลยหันไปขำ
เพราะว่าเธอขำนำเขาหรือเปล่า
หรือขำเสียงขำหนูแต่แต่มีช็อตที่พี่มาขำเสียงขำหนูแล้วเขาก็หันไปขำ
อืม
เออ
ใช่
เขาเขาเขามีไปถามทีมงานด้วยนะว่าแบบคนอันนี้คือเสียงหัวเราะจริงๆของเขาหรือว่าแบบ
เอ ไอ
หรือเป็นเสียง เอ ไอ ที่เปิดอยู่ลำโพงข้างหลัง
เออเออ จริงๆยากไหมกับการทำงานพวกศิลปินเกาหลีเนี่ยเพราะเขาค่อนข้างที่จะเป๊ะสคริปต์สคริปต์ห้ามออกมัน
พี่เชื่อไหมว่า เกาหลีที่มาสามคนอ่ะง่ายหมดเลย
อ่ะ
เออ
คือแฮชานไม่มีแก้เลย
อืม
มอส fail กับตัวเองด้วยซ้ำที่แบบเอ่อ background แฮชานเห็นหลอดไฟอยู่หนึ่งหลอด
อืม
ที่มันโผล่มาแล้วมันแบบมัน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 แย่ง
มันแยงตา
อ๋ออ๋อที่เราไปขอโทษนะขอโทษ
สายตาคนดู เจ บี ไม่แก้เลยครับแล้วก็ของของมาร์ค ต้วนมีแค่แบบว่าแบบปรับแบบให้มันแบบกระชับแค่นั้นเลยจบ
อืม
เร็วเร็วมากเร็วกว่างานลูกค้าแค่ดับเดียว
เออก็แสดงว่าแบบทุกคนพร้อมที่จะแบบมาเช็คอิน
ใช่ครับ
เปิดต้อนรับไหมคะ
เปิดต้อนรับ
เปิดค่ะ
อนาคต
ครับเปิดต้อนรับเสมอ
แต่ก็ไม่ได้ถามว่าเมื่อไหร่จะได้เด็กฝึกงานเพราะว่าเห็นรับมาทั้งปีไม่เห็นรับใครสักคนเลย
คือจริงๆเรารับนะเออเราเรารับทุกคนเข้ามาแต่ทุกคนแบบเหมือน
เออ อ๋อใช่
ไม่อยู่ กับเรา
work from home
โอ้โห
เหมือน
อ๋อทำงานด้วยจิตเหรอส่งกระแสจิต
เหมือน ล่าสุดน้องโมเน่กับน้องโซไปเปิดบริษัทแล้วลาออกแล้วงงมากยังไม่เห็นมาลาออกเลย
ใช่ใช่ ก็เรา
แล้วไปบอกช่องตัวเองว่าลาออก
ก็เราให้เขาห้าบาทอ่ะ
เขา request
น้องเรียกเองโห
มึงเขาให้ห้าแสนนี่ห้าบาทอ่ะ
เขาให้ห้าแสน
เออพ่อเขา
พ่อเขาให้
คือ
บอก
เขาเปิดอีกปะ
อยากพี่อยากจะบอกน้องพี่อยากจะบอกน้องโมเน่ว่าเงินแค่ห้าบาทมันคือจุดเริ่มต้นลูกเราต้องทุกคนต้องมีจุดเริ่มต้นเงินเดือนมันต้องค่อยๆพัฒนาอย่าไปเอาห้าแสนเลย
ให้มันเอาห้าบาทก่อน
เออ ห้าบาทก่อนค่อยๆไต่ไปเราจะได้รู้ค่าของเงิน
แต่นี่แต่มายจะไป
ไม่จะไปห้าบาท
ไม้หมื่นเจ็ดอยู่เลย
เอาแค่ยืนถามอย่างเงี้ยจะหมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ด
เจ็ดเออเนาะ
ไม่ใช่ต่อคลิปนะต่อเดือน
ตอนนี้
ต่อเดือนต่อเดือน
เอออ่ะอีกอย่างหนึ่งหลายคนจับเราจิ้นกัน
โอ้ย
ใช่
ก็มอสก็เขินตลอดเวลาพอเขาพูดเรื่องจิ้นมอสมายอ่ะ
ไม่ได้เขินคือแค่แบบเออเออหัวเราะไปกับแบบทุกคนเฉยๆฮะเพราะ
เน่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 
<laughs> มันไม่ได้จริงๆเพราะว่าเราอาจยืนยันนะครับทุกคนว่าคือมอสก็ยังชอบผู้ชายเหมือนเดิมเนาะ
โอ้
ผมประกาศตอนนั้น
เออ
นอกจากเดี๋ยวเดี๋ยวพูดไปรอติดตามเพราะว่าพอมายเห็นว่ามอสชอบผู้ชายมาย
เปลี่ยนแปลงตัวเอง
เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้เราชอบเขาเขาเปลี่ยนเขาเพิ่มความแมนให้กับตัวเอง
เฮ้ย
อามารู้สึกไงกับข่าวนี้หลายคนแบบว่าจับจิ้นเราเวลาคนเข้ามาทักว่าจิ้นมอสมาย
รู้สึกสนุกดีแบบว่าหนูชอบทุกคนนะที่ทุกคนหา moment เจออะเพราะว่ามอสไม่เนี่ยหาไม่เจอแต่ทุกคนมีความพยายามแล้วเรารู้สึกแบบเฮ้ยเออแล้วทุกคนมันมันจะมีคลิป act หนึ่งที่เขาตัดแบบ moment มอสไม่คือคลิปธรรมดานะแต่เขาไปตัด
อ่ะอ่ะ
slow ใส่เพลงหวาน
โอ้
หนูชอบมาก
เป็นล้านวิวเลยเนาะ
แล้ว engage ดีมากแล้วพอมาดูแล้วแบบเฮ้ยมันเป็นไปได้จริงว่ะ
อ่ะ
หมายถึงในคลิปนะแต่ในชีวิตจริง
เออ หรือคอนเทนต์เราต้องเปลี่ยนแบบไปเสิร์ฟ
ก็อย่างที่เห็น
วาเลนไทน์ไง
ไปเสิร์ฟเลย
คือมันมันจะมีโผล่มาบ้างมีโผล่มาบ้างครับหรือบางบางบางคลิปเราไม่ได้ตั้งใจแต่คนก็เออไปเองอะไรอย่างเงี้ย
บ้าง อืม
ไอคลิปทดลองเป็นแฟนล่ะ
ทดลองเป็นแฟนใช่คือมันมีแฟนคลับ
เออเราเราเป็นแฟนกันอย่างเงี้ย
เออ
มาคอมเมนต์บอกว่าอยากให้มีพี่มอสพี่มายแบบลองทำคลิปเป็นแฟนกันหนึ่งวันแล้วพอมีลูกค้าพอดีก็เลยแบบว่าเอ้ยลองเสนอเขาไปเขาซื้อเราก็เลยทำเออมันก็ engage ดีเนาะ
มันอินไหมมันอินไหมมันเล่นบทอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อนี่
อิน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 
อ๋อ
ลูกค้าดูอยู่นะ
ถามพี่ด้วยเนาะ
อ่าดูอยู่
พี่ก็ไม่ได้อิน
ไม่แต่ทุกคลิปที่เราขายเวเนี้ยเราจะไม่ได้แบบโอ๊ยหวานร้อยเปอร์เซ็นต์เราจะมีความ
กัดกัน
ชงแต่เราก็ยังมีความเป็นตัวเองอยู่
เออ
พักนะทุกคนหยุด ไม่อยากให้จิ้นต่อแล้วเพราะว่าอะไรคือทำงานกับนางอะคือมองตานางไม่ได้แล้วนะตอนเนี้ย
เขินเหรอ
คือไม่คือมันจะสมมุติว่าเราคนแซวเรากับใครเรื่อยๆอะมันจะมีแหละแบบที่แบบว่าไม่อยากแบบอยู่ใกล้แล้วอะ
เออ โอ้ย
ทำไมอ่ะ
มันยังไงล่ะ
มันมันถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ชอบจริงแต่ว่าเออมันมันมีความรู้สึก
มันมันมันกลัวมัน หรือมันกลัวห้ามใจไม่อยู่เหรอพอมองตามากๆอ่ะ
ไม่ใช่ห้ามใจไม่อยู่แต่ว่าแบบเออมันแค่แบบไม่อยากอยู่ให้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อนาคตมันต้องมีแบบว่าอาจจะมีแฟนมีตแล้วเขาแบบให้เล่นเกมจ้องตากันเงี้ย
เออ
เราลองดูไหม
เห็นไหมเข
สักสอิงวิอะ
น
ซึ่งมายก็ใช้จุดนี้เป็นการแก้เกมเขาเวลาเขาดุเวลาเขาอะไร
เออเออน่าสนใจนะ
เออให้มองตา
เออ
เออ เอาดิเอา
โมโหแล้วเริ่มโมโหแล้ว
ตลกมันจะตลก
เอาเหรอ
เออเออเออ
เออ
อ่ะ
เพราะว่าค่ะ
ยืนยันว่าจิ้นได้ต่อไหมหรือว่าเรือเรือนี้จะพายไหม
คือจิ้นได้เลยค่ะใช่แต่ถ้าหิวก็ไปจิ้นทอดป้าตือแล้วกันใกล้ๆนั่นน่ะ
จินได้แต่ว่า อาจารย์
ใกล้ๆเราเนาะ
ใกล้ๆเรา
ไกลๆเรา
ปากซอยกลางซอย
ใช่
อ่ะสุดท้ายแล้วเวลาบางคนมาถามว่าทำยังไงให้ประสบความสำเร็จเรามีคำตอบให้เขาอย่างนั้นวันนี้ทั้งนั้นที่
เออมอสเคยไปไปพูดอยู่มันมันมีมันมีหลายคำมากๆเพราะว่าแต่ละคนสำเร็จด้วยด้วยอะไรที่มันไม่เหมือนกันเลยก็เลยรู้สึกว่าอย่างเราอ่ะเรารู้สึกว่าเราเป็นคนขยันแล้วเราเป็นคนที่คิดอะไรอยู่ตลอดเวลาแล้วทำในสิ่งที่เราชอบทำมานานมากทำมาเจ็ดปีทำจนกว่าคนจะดูจนกว่าคนจะชอบมันก็เลยรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นสิ่งนี้แหละที่ทำให้เราแบบประสบความสำเร็จหรือเปล่า อืมความขยัน ทำในสิ่งที่ชอบทำเรื่อยๆแบบ สม่ำเสมอครับ
อืม
ใช่แล้วก็คงจะแบบน่ารักกับที่บ้านตลอดมอสจะเป็นคนที่แบบว่าชอบอะไรเกี่ยวกับความบ้านบ้านความเหนือความแบบครอบครัวเราอะไรเงี้ยเราจะชอบแบบอยากให้คนเห็นความน่ารักของคนที่บ้านก็เลยรู้สึกว่าความน่ารักของเอานำเสนอความเป็นท้องถิ่นเข้ามาใส่ในช่องด้วยอะไรเงี้ยครับอืม